สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราหมูยนต์มานำเสนอขายรถยนต์ เหมือนเคยนะครับ Toyota VIGOCHAMP นะครับ เป็นตัว VIGOCHAMP ปี สองพันสิบสาม นะครับ จดทะเบียนเดือนธันวาคมของปี สองพันสิบสาม ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับ PRERUNNER เราเสนอขายอยู่ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เบ็ดเสร็จออกค่าใช้จ่าย รับรถได้เลยอยู่ที่ เก้าพัน บาทถ้วนนะครับ ลูกค้าไม่มีประวัติแต่เงินเดือนผ่านบัญชีสามารถจัดได้ยอดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดโดยรวมของตัวรถกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับ Smart Cab เป็นแคปเปิดได้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงต้องย้ำว่า เป็นตัวจดเดือนธันวาคม คือรุ่นเนี้ยถ้าเป็นปี สิบสาม ต้นปี วี เอ็น Turbo นะครับ จะได้แค่เบรก เอ บี เอส อย่างเดียว แต่ตัวเนี้ยมีออปชันเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันภายในว่ามีออปชันอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้างนะครับ ลืมบอกไปว่าตัวนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ โรงงานนะครับ เจ้าของเก่า ใส่มาเรียบร้อยนะครับ เป็นแคปเปิดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ โอเค เสียงข้างนอกจะดังนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้อย่างที่แจ้งก็คือจดเดือนธันวาคมนะครับ ตัวนี้มันจะได้อะไรบ้างนะครับ จะได้ Airbag สองลูก ถ้าเป็นตัวต้นปีเนี่ยมันจะไม่ได้ Airbag นะครับ เปิดไฟนะครับ มันจะไม่ได้ Airbag ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี Multi Function มาให้นะครับ จริงๆตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นเครื่องเสียง เป็นเป็นกระจกธรรมดา แต่ทีเนี้ยเจ้าของเก่าเนี่ย ไปเปลี่ยนจอมาจากศูนย์ ซึ่งเป็นจอของ Toyota เลยนะครับ กล้องมันไม่โฟกัส อ่า เป็นจอของ Toyota เลยโดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ หัวเกียร์จะเป็นหุ้มหนังแล้วนะครับ บ่งบอกถึงเป็นรุ่นจดปลายปีของแท้นะครับ นะครับ เป็นจอโรงงานจะมี เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ครบนะครับ เอส ดี card ใช้งานได้นะครับ มันจะเหมือนกับ Prerunner ต้นปีทุกอย่าง เพียงแค่ว่ามันเพิ่มตัว Airbag คู่เข้ามา และก็ Multifunction อย่างที่เห็น ถ้าเป็นรุ่นต้นปีของปี สิบสาม มันจะไม่มีมาให้ จะมีแค่เบรก เอ บี เอส มาให้อย่างเดียว แล้วตัวเนี้ยก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มาเท่ากันนะครับ มีปุ่มปรับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ กระจกเลื่อนไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับเรือนไมล์นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อย กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่ได้มีการกลับกอแต่อย่างใดนะครับ จากมือแรกมือเดียว ที่เหลือก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ ตัวผมเจ้าของเต็นท์เนี่ยลองขับมาแล้วนะครับ ว่าเกียร์อัตราเร่งอะไรสมบูรณ์ทุกอย่าง ซึ่งเมื่อมาถึงร้านเราแล้วเนี่ย ตัว T-belt เนี่ยโชว์ ซึ่งเราได้มีการเก็บงานเรียบร้อยแล้ว ก็คือเปลี่ยนสายพาน timing เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากเรทไมล์อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือมันมันเลยแสนห้าแล้ว ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะต้องเปลี่ยน timing นะครับ ซึ่งซึ่งเป็นการดูแลรักษาตามอายุปกติที่ควรจะทำนะครับ ซึ่งเราเนี่ยมีการเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อยากให้ดูที่หัวน็อตฝากระโปรง เช่นเคยนะครับ ไม่มีรอยขัน แสดงว่าไม่มีการแกะทำสีแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับ แก้มทางด้านขวาหัวน็อตสวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยของการแกะหรือทำสีแต่อย่างใดนะครับ คานหน้านะครับ สัญลักษณ์ตัว L นะครับ ฝั่งซ้ายของรถยนต์นะครับ สติกเกอร์นะครับ หัวน็อตคานกลางนะครับ อยู่ครบนะครับ อยู่ในภาพสมบูรณ์ครับ ตัวนี้อย่างที่แจ้งเป็นตัว วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าแล้วนะครับ จะมี เอ บี เอส ให้นะครับ ก็คือกล่องตัวนี้นั่นเองนะครับ เพจรถยนต์ก็คือ November สิบสาม อย่างที่มองเห็นก็คือผลิตเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะสรุปโดยรวมนะครับ ครับผมก็สำหรับตัว Toyota VIGOCHAMP สองจุดห้า E VN Turbo ตัวนี้นะครับ เราเสนอขายในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เบ็ดเสร็จออกค่าใช้จ่ายรวมทุกอย่างแล้วนะครับ จ่ายเพียง เก้าพัน บาทในการออกรถนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หรือทางลูกค้าอยากให้เรารีวิวรถคันไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ